และนี่ก็เป็นสูตรลับฉบับคนญี่ปุ่นที่จะทำให้เรามีผิวขาวใสเหมือนสาวญี่ปุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรบำรุงผิวให้ขาวใสมีออร่าเหมือนสาวญี่ปุ่นเลยนะคะ และสูตรนี้ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วย สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีแค่นี้เองค่ะ นมสดรสจืด ผงกาแฟ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกก็ให้เราเตรียมชามผสมก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเทนมสดรสจืด อันนี้จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผงกาแฟ หนึ่งช้อนชานะคะ คนผสมให้เขาละลายเข้ากันเลยค่ะ ตัวนมสดเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะ เราก็จะคนแบบนี้ให้ละลายเข้ากัน ส่วนกาแฟเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็ช่วยทำให้ผิวขาวใสด้วยนะคะ สูตรนี้เนี่ยสาวญี่ปุ่นเขาก็ทำกันมานานมากแล้วนะคะ สูตรนี้ตอนนี้เนี่ยที่ไทยก็กำลังฮิตเลยนะคะ เราก็จะหมักหน้าด้วยผงกาแฟแบบนี้ค่ะ พอดูว่าเขาละลายเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราใส่แป้งข้าวเจ้าค่ะ เป็นแป้งข้าวเจ้าที่เราใช้ทำกับข้าวเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะคนผสมให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ สูตรนี้เราสามารถที่จะบำรุงผิวหน้า ลำคอ รวมถึงผิวพรรณได้ด้วยนะคะ โดยเราก็จะทำสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ทำติดต่อกันบ่อยๆ ก็จะเห็นผลแน่นอนค่ะ ผิวหน้าของเราก็จะขาวใสมีออร่าขึ้นมาเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเนื้อครีมลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ พอเราผสมจนได้เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ เราก็นำมามาร์คทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้จะทำให้ผิวหน้าของเราขาวใสมีออร่ามากๆเลยนะคะ สำหรับวิธีใช้ก็คือให้เราทาทั่วใบหน้าและลำคอสัปดาห์ละ สาม ครั้งนะคะ ใครจะทำวันเว้นวันก็ได้ หรือว่า สอง วันเว้นวันหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทาแล้วปล่อยพักเขาไว้ให้แห้ง สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็มาร์คไว้จนครบ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็ล้างหน้าออกได้เลยนะคะ สำหรับวิธีการล้างหน้าให้เราล้างด้วยน้ำอุ่นนะคะ ในรอบแรกนะ ก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ จะทำให้เราได้ผิวที่ขาวใสดูมีออร่านุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้เราจะต้องล้างด้วยน้ำอุ่นในรอบแรกนะคะ เมื่อเราล้างด้วยน้ำอุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปล้างหน้าต่ออีกรอบหนึ่งด้วยน้ำเย็นค่ะ ตอนนี้เราก็จะล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ เพื่อปิดรูขุมขนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีนี้เนี่ยเราทำสัปดาห์ละ สาม ครั้งนะคะ จะเห็นผลแน่นอน ผิวขาวใสแล้วก็นุ่มชุ่มชื่นที่สำคัญช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ นี่นะคะ ขนาดว่าเราทำที่ฝ่ามือนะคะ ก็ยังเห็นเลยนะว่าผิวของเราดูนุ่มชุ่มชื่นขึ้นมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นสูตรลับฉบับคนญี่ปุ่นที่จะทำให้เรามีผิวขาวใสเหมือนสาวญี่ปุ่นนะคะ ลองทำกันดูค่ะ